บ้าไปแล้วคนปกติที่ไหนเขาทำ plasmapheresis กัน มันคืออะไร plasmapheresis นะมันคือการที่เอาเลือดของเราเนี่ยออกมาแยกส่วนพลาสมาเสียออก แล้วเติมพลาสมาที่ดีเนี่ยเข้าไป ทีนี้ประเด็นเขาจะทำกันในผู้ป่วยโรคต่างๆ เช่น คนที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงขั้นรุนแรง หรือบางคนที่เป็นโรค autoimmune หรือว่าแพ้ภูมิคุ้มกันตัวเอง แล้วไม่อยากที่จะปลูกถ่ายอวัยวะ อันเนี้ยก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้ แล้วถ้าคนปกติไปทำเนี่ยเราอาจจะเจอผลข้างเคียงอะไรได้บ้าง ข้อแรกครับ การแข็งตัวของเลือดเนี่ยอาจจะผิดปกติ เพราะว่าสารที่ทำให้เลือดแข็งตัวเนี่ยมันอาจจะเสียสมดุลไป ข้อที่สองมันอาจจะเกิดอาการอ่อนเพลียได้ เราอะเสียน้ำในร่างกายไปเนอะข้อที่สาม สมดุลอิเล็กโทรไลต์ของเราเนี่ยคือจะสูญเสียไปทำให้อาจจะเกิดภาวะเลือดเป็นด่างก็ได้ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะสูญเสียสมดุลของแคลเซียม เกิดอาการตะคริวชา อันเนี้ยก็เจอได้เหมือนกัน สุดท้ายก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะเจอผลข้างเคียงอันนี้ แต่คำถามก็คือว่าเราจะไปเสี่ยงทำไม ถ้าโจทย์ของเราเนี่ยคือเราอยากจะดูอ่อนเยาว์เราอยากจะแก่แบบมีคุณภาพ จริงๆแล้วมันก็มีอาหารเสริมหลายตัวที่สามารถช่วยได้ ดูเป็นกลุ่มพวก antioxidant ก็ได้ astaxanthin โค คิว เท็น พวกนี้ก็วิจัยเยอะมาก เพื่อนๆคิดเห็นกันว่ายังไง ลองพิมพ์แชร์กันมาได้นะครับ